วิทยาลัยพระธรรมทูตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้กราบขอโอกาสท่านพระเดชพระคุณพระครูปรัชสุวัฒนะอาจารคุณได้บำเพ็ญบุญกิริยาสนับสนุนโครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศรุ่นที่สามเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ขอให้ทุกท่านได้เจริญการอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันนะครับ วิทยาลัยพระธรรมทูตก็จะรับของที่ระลึกก็จะยืนรออยู่
ก่อนที่แล้วก็กล่าวปิดในโอกาสนี้ ทางวัดพุทธวิหาร โดยเมตตาของพระเดชพระคุณพระราชวิเทศพระราชวชิระศาสนวิเทศ ได้มอบของที่ระลึกกับ คณะวิทยากรจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีท่านอาจารย์ดรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระมหาสุรศักดิ์ประจันตาสีโม ท่านอาจารย์พระครูสมุทรวชิรานุรักษ์อาจารย์มจรวิทยาลัยสงฆ์ราชบุรี หลวงพ่อเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมือง สมุทรสงครามท่านดรพระมหาวิเชียรสุธีโรปทเก้า ท่านอาจารย์พระมหาโกศลธีรปัญโย ผู้อำนวยการกองวิเทศสัมพันธ์ และพระครูสุตตรัตนบัณฑิตผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูต
โครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ ในต่างประเทศรุ่นที่สามได้สำเร็จ บริบูรณ์เรียบร้อยทุกประการ ทั้งนี้ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณพระราชวชิรศาสนาวิเทศ ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป วัดพุทธวิหารซึ่งนำโดย ท่านอาจารย์พระครูประสุวัฒนอาจารคุณพร้อมด้วยคณะกรรมการ บริหารวัดพุทธวิหารทุกท่าน พระเถรานุเถระ พระธรรมทูตสายต่างประเทศทุกท่านทุกรูป และที่สำคัญอย่างยิ่งคือพระธรรมทูตคฤหัสถ์เกียรติคุณรุ่นที่สามทุกท่าน บัดนี้จะได้มีพิธีมอบ การโครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศรุ่นที่สี่ให้แก่เจ้าภาพในปีต่อไป นะครับในปีต่อไปซึ่งในการนี้จะได้อาราธนาท่านอาจารย์ พระครูปรัชสุวัฒนอาจารคุณได้มอบโครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ ในต่างประเทศให้แก่เจ้าภาพในรุ่นที่สี่ที่สหราชอาณาจักรมหานครลอนดอนวัดพุทธปทีปโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระราชวิเทศปัญญาคุณประธานองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์เจ้าวาดวัดพุทธปทีปพร้อมด้วยท่านพระครูศรี รัตนธรรมวิเทศพระสมชายวรธรรมโมธรรมทูต สายต่างประเทศรุ่นที่ ยี่สิบเก้า และธรรมทูตคฤหัสถ์เกียรติคุณได้แก่คุณอังคณา บัตเตอร์วิทและคุณจารุวรรณวันธนะขอเจริญพรขอกราบอาราธนาและขอเจริญพรทุกท่าน ได้ให้เกียรติรับมอบโครงการอบรมธรรมทูตในต่างประเทศ รุ่นที่สี่ณสหราชอาณาจักรขอให้ทุกท่านได้สาธุการพร้อมกันครับ คุณอังคณา บัตเตอร์วิดมาไหมครับคุณอังคณาเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเชิญคุณอังคณาบัตเตอร์วิดเพื่อเป็นสักขีพยานเมื่อรับมอบแล้วต้องจัดนะครับอาจารย์ ครับ เพื่อเป็นเกียรติในการครั้งนี้สัพเพพุทธาภาราปตาปาเจกานันจะยัง อรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโส โครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศรุ่นที่สี่จัดจัดจัดดำเนินการในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพุทธปทีป มหานครลอนดอนสหราชอาณาจักรทุกท่าน สามารถที่จะ ลงทะเบียนแล้วก็ เข้ารับการอบรมในการนี้ได้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ถ่ายรูปหรือยังครับผมยังไม่ได้ถ่ายรูปด้วยนะอาจารย์ โกศลพาทีมงานไปตั้งเก้าอี้ที่ตรงนู้นเดี๋ยวถ่ายรูป
ครั้งที่สอง ก็คือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่นอร์เวย์ ครั้งที่สามที่นี่และประเทศอังกฤษครั้งที่สามที่สี่ ยังไงก็ตามขอให้งานของเราเป็นงานเพื่อพระพุทธศาสนา อาตมาภาพก็ขอแสดงความชื่นชมยินดี และถวายความเคารพท่านครูบาอาจารย์ที่มีบทบาทในการเผยแผ่พุทธศาสนาและญาติโยมทุกท่าน และทำงานเพื่อพระศาสนาร่วมกับพระสงฆ์ และจะเป็นคนที่จะช่วย งานพระศาสนาเป็นมือเป็นไม้ในการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาร่วมกัน และหวังว่าในเดือนกันยายนอาทิตย์ที่สามปีหน้า จะได้พบกันที่วัดพุทธปทีปกรุงลอนดอน และเพื่อที่จะ ให้งานของเราเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก็ขอให้ท่านพระครู ศรีรัตนธรรมวิเทศซึ่งเป็นพระที่ดูแลในแมนเชสเตอร์มาช่วยงานที่ วิมเบิลดัน แล้วก็จะให้งานของเราเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของ ประชาชนพหุชน และก็งานพระศาสนาร่วมกันระหว่างพระสงฆ์และญาติโยม ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร
สาธุ ครับ